สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ใจ ลึกๆหายใจอีกลึกๆ 1 2 3 ฮานาถูเสร็จนะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะประจำในวัน เสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 นะครับ ขึ้น 11 ค่ำเดือน 3 ปีชวดตามปฏิทินโหร วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้นะครับ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะบางคนก็ติดต่อมาดูฤกษ์ดูยามแปลกๆก็มีนะ มีคนมาติดต่อขอดูฤกษ์จดทะเบียนหย่าก็มีเพิ่งเคยได้ยิน <laughs> อาจารย์จะจดทะเบียนหย่าขอฤกษ์จดทะเบียนหย่าหน่อย โอเคโอเค ดูให้นะไม่ต้องมีตาจดแต่ จดหย่า โลกกับแต่ละปัดเนี่ย โอเคนะ ในดวงชะตานะครับ ในวันนี้สำหรับ เอามาพูดถึง ในเรื่องของความฝันกันก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ฝันใน ขึ้น 11 ค่ำเนี่ยนะก็ถือว่าเป็น ความฝันที่จะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับแต่อาจจะต้องรอคอยไปหลายวันเลยนะ มาพูดถึงใส่เสื้อผ้าชุดใหม่กันเลย นะครับใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดี สระหัวใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแล ตัดผมใหม่ในวันเสาร์ดีตัดเล็บเจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นคุณก็ทาไปเลยนะน้ำมันพงน้ำมันพรายน้ำมันจันทร์ น้ำมันมะกอก นะ มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันนะครับเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่เขย่าอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะ เปรง <laughs> ใบที่81แหม เดี๋ยวที่หลังจะพยายามแบบไม่เล่นมุกแล้วนะ สายธรรมดาธรรมดานะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยครับสรรพสิ่งมีแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุข คุณคิดสิ่งใดก็สมหวังในทุกประการเลย นะครับรวมถึงในเรื่องของ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ด้วยคุณหวังเงินได้เงินหวังทองได้ทองหลับหลับตื่นๆก็รวยแต่หาละนะ ในเรื่องของความรักในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะถือว่าเบิงเบ่งบานดีมีความสุข สมอารมณ์หมายดี ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จ นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งบูชามหายานขอจารย์ไปคุณจะยิ่งมีโชคลาภ นะ หลายคนเนี่ยเห็นผลมาแล้ว นะครับคือจะมากจะน้อยขึ้นอยู่ว่าการปฏิบัตินะขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละคน นะครับที่อาจารย์บอกว่าเห็นผลใน45วันเนี่ยมันโดยประมาณ นะมาจากคนที่บูชาเนี่ยแล้วเขาติดต่อกลับมาอาจารย์เนี่ยโทรมาส่งไลน์มาบ้างอะนะ สมหวัง นับตั้งแต่บูชาไปบางคนก็2อาทิตย์บางคนก็ ไม่กี่วันบางคนก็อาจจะมากกว่าเดือนมันแล้วแต่นะครับแต่เพราะฉะนั้นมหายานของอาจารย์เนี่ยจะเป็นตัวเสริม นะเพราะฉะนั้นถ้าบุญคุณเนี่ยยังขาดอีกไม่เท่าไหร่นะมหายานของอาจารย์ก็จะเสริมให้คุณได้โชคลาภในสิ่งที่คุณต้องการนะทั้งในเรื่องของการงานการเงินรวมถึงความรักในสิ่งต่างๆด้วยนะครับ โอเคสิ่งที่คุณถ้าคุณรอคอยในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่ดีนะได้งานนะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบวันนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยม นะคะแนนสอบดีเยี่ยมดีเลือดประเสริฐศรี ในดวงชะตานะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day กันเลยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาในวันนี้ พูดถึงในเรื่องของสีทนได้กับสีทนไม่ได้ก่อน เพราะฉะนั้นเอาสีทนไม่ได้ก่อนสีทนไม่ได้คือสีเขียวเพราะเขียวเป็นกาลี สัญจรประจำวัน นะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขียวเป็นกาลีเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของคำพูดคำจาความคิด นะดาวพุธก็เกี่ยวข้องกับความคิดพุธก็เกี่ยวข้องกับปากพุธก็ดาวพฤหัสบดีก็เกี่ยวข้องกับสมอง นะความคิดความอ่านด้วยเช่นกัน ดวงคุณเนี่ยดาวพุธวันนี้ไม่ดีเกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่อสื่อสาร ต่างๆจะเกิดความเสียหายนะครับหรือสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตามดวงชะตาเนี่ยถ้าตามเกณฑ์อายุโหร1ปีตามจรปีก็คือวันเกิดถึงวันเกิด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณ <laughs> ดาวประจำตัวคุณเป็นกาลีนะ แต่ต้องระวังในเรื่องของการเสี่ยง นะควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะดวงไม่ค่อยดีนะ ต้องไปตามน้ำดีที่สุด นะเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม นะไว้ดวงชะตาคุณเนี่ยควบคุมอะไรไม่ค่อยได้ นะครับจะมีแต่เรื่องเสียหายไปตลอด1ปีในดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นหาเวลามาตรวจเช็คดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดสักครั้ง นะเดี๋ยวจะดูให้ นะครับในดวงชะตา นะบางคนบอกแม่นมาก แม่นอย่างตาเห็นเลย <laughs> โม้เปล่านะอาจารย์ไม่หลงกลหรอกนะ ไม่แอบชมนะอาจารย์ไม่หลงระเริงง่ายๆหรอกนะ โอเคนะในดวงชะตาเนี่ยแล้วก็สีที่ดีในวันนี้ก็คือสีม่วง สีฟ้าสีแดงสีชมพูสีดำเป็นต้นที่ใช้ได้สีที่ดีสุดเลยก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับสีที่รองลงมาคือสีชมพูนะทิศที่ดีก็ทิศเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับวันนี้ให้ใส่เพชรดี นะเพชรดีในดวงชะตานะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะติดต่อธุรกิจกับต่างประเทศนะหรือประเทศฝรั่งเศสก็ติดต่อได้ นะให้ระวังโควิดไว้นิดนึง โควิดกลัวทำไมเรามีโคอยู่นะโคเยอะแยะเลย <laughs> โคโยตี้ โคโยตี้ติดโควิดเลย <laughs> โอเคแหมโควิดนี่ไม่ได้แอมอาจารย์หรอกนะ เมื่อ เดือนนี้มั้งไม่ได้ นั่นเลยนะ ต้องอยู่ระมัดระวังตัวเองสั่งออนไลน์มาโดยตลอดเลยโควิดไม่ได้แอมของอาจารย์หรอก <laughs> สบายใจเพราะฉะนั้นในเรื่องของวัคซีนนะใครจะฉีดก็ฉีดไป นะวัคซีนเขาไม่ได้ฉีดเขาไม่ได้ฉีดกันทุกๆคนหรอกนะ เขาจะฉีดส่วนหนึ่ง นะมันจะได้มีภูมิต้านทานต้านไปต้านมาโน่นนี่นั่น นะครับใครฉีดก็ฉีดไปอาจารย์ ฉีดยาทันใจ <laughs> ชวนป่วย นะ แหม โอเคนะ โอเคนะมาถึง อันนี้ถึงไหนเนี่ย ปรากฏการณ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดวงดาวในวันนี้อาจารย์ดูแล้วไม่มีนะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะถ้ามีแสดงว่าเป็นที่คุณน่ะ นะคุณทำสร้างขึ้นมาเองนะอารมณ์และความรู้สึก นะจิตใต้สำนึกของมนุษย์นะมีรักโลภโกรธหลงมาเป็นธรรมดา ในดวงตาของคุณนะบางคนอาจจะละเมอเพ้อพบวาดฝันไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะอันนี้ก็เรื่องของคุณเลยเพราะฉะนั้นดาวดีนะครับแต่ถ้าใครไม่ดีอันนี้มัน ดวงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ควรที่จะทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานิดนึงในดวงชะตา นะในเรื่องของการเงินคุณก็ยังสามารถที่จะควบคุมบริหารจัดการในเรื่องของการเงินไปได้ นะครับเพื่อนฝูงและสังคมก็มีโอกาสที่ดีคนโสดมีโอกาสได้พบคู่นะ ถือว่าดีในดวงชะตาก็จะมีความสุข นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะมี สมาชิกใหม่ในครอบครัวก็ได้นะครับดวงชะตาของบางคนในเรื่องของความรักก็มีความลังเลนะตัดสินใจว่าคุณจะ ไปทางไหนดีทางซ้ายทางขวา นะครับในดวงชะตาของคุณนะให้ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะนิดนึง โอเคนะครับมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย อิทธิพลในเรื่องของงานดาวการงาน นะครับก็ถือว่าการงานเนี่ยเป็นปกติ เจ้าชะตามีลูกน้องบริวารช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงานเป็นไปในทิศทางที่ดี ดาวงานนั้นเป็นเกษตร นะครับถ้าถามว่าสำเร็จไหมตามเกณฑ์ดวงชะตาคุณมีดาวอาทิตย์ร่วมดาวเสาร์ บอกได้เลยสำเร็จในดวงชะตาของคุณแต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง นะครับเพราะมันช้าจากดาวเสาร์ ในดวงชะตา นะ ไม่เหมือนกับดาวอาทิตย์มาเร็วไปเร็วแต่เสาร์เนี่ย ต้องใช้เวลานิดนึงแต่อยู่นานนะกินจนตายอะประมาณนี้ก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระศุกร์อยู่ในภพสู่พระอยู่ เพราะฉะนั้นการเงินดีทำธุรกรรมกับผ่านประสบผลความสำเร็จ นะคุณอยากจะได้รับโทรศัพท์ติ้งมารับเงินหน่อยสินเชื่อผ่านแล้วเอาไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอานะให้หมอฤทธิ์ <laughs> ดีอยู่ โอเคนะความรักคุณก็ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ราศีพฤษภในดวงคุณเนี่ยนะครับศาสตร์ช้าคุมรักเพื่อนมาหา นะเพื่อนมาเต็มเลยอะไรก็ไม่รู้นะ มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร นะครับในเรื่องของการเงินวันนี้ดาวการเงินคุณไม่ค่อยดีระวังในเรื่องของเครดิตนิดนึงระวังติด บูโรนะอาจารย์ชอบเล่นมุกติดยูโรใช่ปะวะ <laughs> ในเรื่องของการงานนะงานวันนี้เป็นไงบ้างอ๋องานดีนะงานดีให้ระวังในเรื่องของหนี้สินนะด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพมรณะ นะครับอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งนักในดวงชะตาของคุณนะครับวันนี้ดาวประจำตัวไม่ค่อยดีต้องระวังพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมไว้นิดนึงในดวงชะตา ในเรื่องของการเงินดาวจันทร์อยู่ภพวินาศเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตาวันนี้คุณจะต้องขยันคือบางทีเนี่ยขยันเท่าไหร่มันก็เสียหายมีปัญหาอุปสรรค นะในดวงชะตาของคุณ แต่ในเรื่องของงานก็ให้ระวังนิดนึงนะคุณจะเจ็บป่วยไม่สบายมากกว่า นะต้องระวัง ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะตนุลาภะตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภและวันนี้ก็เป็นปฐมเกณฑ์ด้วย ขอให้คุณขยันให้เต็มที่เลยนะจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในเรื่องของงานเนี่ยดาวการงานวันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมดีในดวงชะตา ลุยเลยในเรื่องของการงานก็ถือว่ามั่นคง ส่วนในเรื่องของการเงินดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในภพปัตตนินะฮะเล็งลัคนาในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ วันนี้ดาวการเงินถือว่ามั่นคงดีมีเงินมีทองให้ใช้จ่าย นะครับไม่ได้ลำบากอะไรในดวงชะตาแต่วันนี้ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคนัก นะเพราะบ่มีไกด์ในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์วันนี้สิงห์อยู่ที่ภพอาลีนะให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหา มีรายจ่ายมีเรื่องเสียทรัพย์มีปัญหา วุ่นวายไปหมดอะไรก็ไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะนอนไปนอนจบนะเริ่มต้นใหม่ในดวงชะตาส่วนในเรื่องของดาวพุธเนี่ยนะครับการเงินเนี่ยนั้นดาวการเงินเสียจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่เลย ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ในเรื่องของงานการงานถือว่าโดดเด่นมากนะสมัครงานในงานประสบผลความสำเร็จ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันในดวงคุณดาวประจำตัวในวันนี้ไม่ดีจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบริวาร นะการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อก็ระวังการถูกหลอกถูกโกงนิดนึง นะงานไม่ค่อยดีในวันนี้แต่ในเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามานะครับแต่ก็ยังดีเงินมีได้เข้ามาบ้างนะในดวงคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ราศีตุลเนี่ยดาวกัมมะนะครับอยู่ในภพมรณะติดต่องานทางไกล นะเป็นผลดีในดวงชะตาหรือมีเกณฑ์การเดินทางในเรื่องของงานก็ได้ นะครับงานต้องไกลนะถึงจะดีในดวงชะตาแต่ถ้างานใกล้ๆเนี่ยจะเป็นปัญหาในดวงของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวอังคารวันนี้ก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องการเงินการทอง มีรายได้เข้ามาความรักก็ คนรักคู่ครองก็เป็นที่พึ่งพาให้การช่วยเหลือได้ นะครับวันนี้คุณจะเป็นคนที่เนื้อหอมมากนะชาวราศีตุล นะครับเพราะฉะนั้นใครไม่ได้อาบน้ำเนื่องด้วยอากาศ ไม่เป็นใจ อาบน้ำซะหน่อยนะ วันนี้คุณดีนะราศีตุลนะมีเสน่ห์มากเลยนะ มีโชคลาภทางการเงินด้วย ต่อมาชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงคุณดาวประจำตัวตนุยังอยู่ในภพอาริ นะให้ระวังอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับมิตรเคยช่วยเหลือก็อาจจะเป็นศัตรู นะไม่ค่อยดีนะ ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีมีความมั่นคงเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับจะมีโชคลาภทางด้านการเงินด้วย นะจะมีผลกำไรเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงคุณวันนี้โชคลาภเข้าดีในดวงชะตานะครับทั้งลาภและอุปสรรคต่างๆในเรื่องงานวันนี้ไม่ค่อยดีนะทำให้เสียเงินอีกต่างหากนะต้องระวังนิดหนึ่ง ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารในเรื่องของการงานอาจมีอุปสรรค นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู มังกร ต่อมามังกรดวงคุณเนี่ยวันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุนะอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาดในดวงชะตาของคุณ โชคลาภไม่ควรเสี่ยงเพราะไม่มีโชค นะครับในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะแต่ว่ามันก็เป็นหนี้ในดวงชะตาของคุณ นะครับให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์พญานาคนะจะสมหวังในเรื่องของโชคลาภนะครับ ต่อมา ถึงกุมราศีกุมกระดุมพระเป็นอริเก็บเงินไม่อยู่ นะลาภะก็เป็นอริก็ โชคลาภก็เก็บไม่อยู่ด้วย นะแต่มีโอกาสที่จะได้อย่างไม่คาดฝัน นะครับในเรื่องของการงานวันนี้จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี ในเรื่องของงานนะติดต่องานในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็โชคลาภก็ยังพอที่จะมีบ้างนะเพราะวันนี้เลข6เป็นเลขนําโชคของคุณอย่างสุดๆเลยนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนเดือนดวงคุณในวันนี้เนี่ยนะครับ เลขของคุณก็จะมี4 1 7 5 ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี การงานนะก็เป็นปกติ นะครับในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีนะมีรายได้เข้ามานะครับในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นความรักไม่ค่อยดีอาจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะมีปากเสียงก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ โอเคนะอันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างให้คุณเลือกนะ <coughs> ชึบ ใบที่1นะครับนะคนที่เลือกไพ่ใบที่1ชึบใบที่2ครับ ใบที่2ชึบใบที่3นะครับ โอเคนะให้เวลา10วินะครับเริ่ม เช็คโงซาสีโงฉีกป่วยเก้าจับนะฉีกป่วยเก้าจับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า ไนท์ถือไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้านะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การงานของคุณเนี่ยสภาพแวดล้อมในการทำงานเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของคุณนิดนึงนะครับในบางครั้งเนี่ยเจอแรงกดดันก็อาจจะระเบิดขึ้นมาได้ ในเรื่องของงานคุณต้องใจเย็นๆนะในเรื่องของการเงินของคุณก็อาจจะล่าช้าออกไป นะครับทำให้คุณไม่พอใจไปบ้างนะแต่คุณจะมีรายได้จากในส่วนอื่นๆเข้ามาแทนที่ในดวงคุณ ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับคุณกำลังพบกับ คนรักนะที่เป็นคนที่มีจิตใจดีนะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนก็ได้มีโอกาสได้พบรักนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ ฟ้าสองไม้เท้านะ ในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานในการนำเข้าส่งออกต่างๆก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะในเรื่องการเงินก็มีผลกำไรงามนะครับ ในเรื่องของความรักมีโอกาสได้พบรักด้วยนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ครบ8ดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคของคุณเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีแรงกดดันอย่างมาก มีอุปสรรคในเรื่องของการงาน นะครับระวังในเรื่องของการค้ำประกันไว้ด้วย ในเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหาติดขัด นะครับหาคนช่วยก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เดียวนะ ในเรื่องของความรักนะครับอาจจะต้องหนีจากความสัมพันธ์ไปนะมีอุปสรรคในเรื่องของความรักนะครับไม่ค่อยสมหวังในดวงชะตานะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมทั้ง12ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับหรือบูชามหายันต่างๆเพื่อเสริมดวงชะตา ทั้งในเรื่องของงานเงินและความรัก นะครับถ้าใครดาวดวงชะตางานเสียนะเงินเสียความรักเสียก็ติดต่อ มาหาอาจารย์ได้นะครับจะแก้ดวงชะตาให้ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ